บริษัท อินเตอร์เฟสคอม นะคะ เราเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายบอร์ดแสดงผลการผลิตนะคะ วันนี้เรามารีวิวตัว 404 A-PVC นะคะ ตัวนี้เป็น digital clock แล้วก็เป็น temp รุ่นพิเศษนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเปิดปิดผ่านรีโมทได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะพอเปิดกดปุ่มเปิดปิดปุ๊บ จะเปิดขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นงานที่ใช้กึ่ง outdoor นะคะ ตัวกล่องจะทำจากพาร์ทวูดทั้งหมดนะคะ ตัวนี้จะใช้ ตัว temp รุ่นพิเศษนะคะ สามารถที่จะแสดงทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ตอนนี้กำลังแสดงเวลานะคะ แล้วก็สลับกับอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งให้เหลือแค่เวลาอย่างเดียวนะคะ เวลานั้นลูกค้าก็กดตัวฟันเฟืองเนี่ยนะคะ Set up เปิดกดโอเค เดี๋ยวขอดูนิดนึง1อันนี้น่าจะเป็นอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวเราไป DHP 2นะโอเค เวลานั้นตั้งให้เป็น00หมดนะคะ ตอบโอเคปึ้ง แล้วก็กดกลับดู เนี่ยค่ะจะแสดงอุณหภูมิตลอดเวลานะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ถ้ามีทศนิยม1ตำแหน่งเนี่ยเราใช้ตัว temp ที่มีคุณภาพนะคะ ทำให้จับค่าตลอดเวลานะคะ เวลาที่มีลมผ่านหรืออะไรนิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือมีความร้อนจากตัวคนนะคะ ลูกค้าท่านใดก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัทอินเตอร์เฟซคอมนะคะ เบอร์โทรก็ 064 452 6391 นะคะ หรือว่า 062 869 5665 ก็ได้นะคะ
Check it out.